Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb.
หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี โชว์ผลงานในศึกโดฮาคัพ ในนัดที่สองด้วยการเอาชนะเจ้าภาพกาตาร์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของโจนาธานเข็มดีตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ ซึ่งในนัดสุดท้ายเราจะเจอกับคูเวตวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เวลาตีสาม ดึกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมที่เจอกับกาตาร์นั้นทุกคนทุ่มเทไล่บีบพื้นที่ ขยันวิ่งแล้วก็เล่นกันได้ดีมากๆ ในส่วนของเกมรับทุกคนก็ดูเหมือนจะมีสมาธิแล้วก็วินัยกันดีมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเก็บตกคอมเมนต์ของแฟนบอลกาตาร์กันดูสักหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปติดตามกันดูนะครับ ต่อให้อ้อนวอนพระเจ้าตลอดเดือนถือศีลอด ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กาตาร์ตอนนี้นับวันยิ่งถอยหลังแพ้สองนัดติดต่อกัน ตอนนี้แพ้แม้กระทั่งทีมชาติไทยจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไร แน่ใจนะว่านี่คือกาตาร์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ มีเพียงซีเรียเท่านั้นที่แข็งแกร่ง ก็มีแฟนบอลกาตาร์นะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ถ้าไม่ใช่เพราะความผิดพลาดของไทยก็ไม่ต่างอะไรกับรถบัส ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ช่วยเอากาตาร์ทีมเดิมของผมกลับมาที ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับหรือเทคนิคการเล่นต่างก็ตกลงไปมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนว่าความเป็นมืออาชีพนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟุตบอลบ้านนอกตกต่ำลงเรื่อยๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่แปดนะครับ กลายเป็นทีมที่ไม่รู้จักความหมายของชัยชนะไปซะแล้ว คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ใช่ทีมกาตาร์จริงๆเหรอ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ แม้แต่ไทยยังไม่มีปัญญาที่จะเอาชนะ แล้วยังจะกล้าฝันถึงโอลิมปิกเหรอ มันใช่ทีมที่เตรียมไว้แข่งในรายการโอลิมปิกจริงๆหรือเปล่า ทำไมถึงเล่นได้ห่วยแตกขนาดนี้ แพ้ตั้งสองนัดติดต่อกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขณะนี้กาตาร์กำลังประสบปัญหานักเตะขาดเทคนิคความสามารถ ทั้งในทีมชาติแล้วก็สโมสรด้วย ซึ่งความพ่ายแพ้จากผลการแข่งขันล่าสุดนั้น ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดี ผู้เล่นตัวหลักที่เป็นสตาร์ของทีมนั้นก็ฟอร์มตกลงไป แทบจะล่มสลาย หลายคนยังคงขาดเทคนิคการเล่นรวมทั้งสปิริตในเกมด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูเกมระหว่างกาตาร์กับไทยเมื่อวานนี้มีแต่แฟนบอลไทยที่เข้าชม เป็นไปได้ยังไงแทบไม่มีผู้ชมกาตาร์เข้าชมเกมเลย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ชัยชนะนั้นอย่าไปพูดถึงมันจัดทัวร์นาเมนต์ยอดเยี่ยมก็เพียงพอแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความตกต่ำของทีมชาติกาตาร์นั้นมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ฟุตบอลกาตาร์ตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย ก็มีแฟนบอลเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ มันเป็นเรื่องจริง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฟุตบอลกาตาร์กำลังตกต่ำลงอย่างหนักแม้แต่ในสโมสร คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟุตบอลกาตาร์กำลังดิ่งลงเหวราวกับคำพูดที่ว่าจบแล้ว ฟุตบอลโลกจบเหมือนทุกอย่างมันจะจบเหไปด้วย คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่ทีมจะต้องผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ฟอร์มการเล่นของพวกเขาต่อไปนั้นยังคงเชื่อว่าจะดีขึ้นกว่านี้ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ คือยังไม่รู้จริงๆว่ามันเพราะอะไร ฟุตบอลของประเทศเราถึงได้ตกต่ำลงถึงขนาดนี้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ฟุตบอลกาตาร์ตอนนี้แพ้แม้กระทั่งทีมชาติไทยซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ กาตาร์กลายเป็นทีมฟุตบอลบ้านนอก โอ้โห คอมเมนต์ถัดมานะครับ ต้นเกมเหมือนจะเอาอยู่แต่เวลาผ่านไปยิ่งเห็นได้ชัดว่าฟุตบอลกาตาร์นั้นมันตกต่ำลงมาก เจอไทยบีบพื้นที่บางจังหวะแทบจะไปไม่เป็น ส่วนแฟนบอลกาตาร์ท่านนี้นะครับบอกว่า ฟุตบอลกาตาร์ก็ไม่ได้แย่อะไร มีสนามกีฬาที่สวยงาม มีองค์กรที่ยอดเยี่ยม แต่มันกลับเหมือนไม่มีฟุตบอล คอมเมนต์ถัดมานะครับ คงจะเคยชินกับการโอนสัญชาติ ไม่ว่าจะจากบราซิลหรือแอฟริกา และชาติอื่นๆ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็คงไม่มีทางที่จะชนะ แล้วก็อย่าไปฝันว่าจะชนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราไม่ได้ตกต่ำลง เพียงแค่คู่ต่อสู้แข็งแกร่งกว่าก็แค่นั้น แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่าไปช้ำใจนักเลยเพื่อนกาตาร์ซีเรียล้างแค้นให้แล้ว พักผ่อนเข้านอนให้สบายจากเพื่อนชาวอิรัก แซะทุกทีมจริงๆเลยนะฮะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ซีเรียถ้าไม่ใช่เพราะความผิดพลาดของไทยเอง ก็คงไม่ได้แม้กลิ่นประตูเลยด้วยซ้ำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความตกต่ำอย่างน่าสยดสยองของฟุตบอลกาตาร์ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลท่านสุดท้ายนะครับ เชิญไทยมาคงกล่าวว่าจะได้ตบอย่างสบาย สุดท้ายเหมือนจะโดนตบซะเองนะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลกาตาร์บางส่วนนะครับ หลังจากจบเกมแฟนบอลก็เข้ามาแห่คอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยนะฮะ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself.